สวัสดีครับผมลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับวันนี้พบกับรายการ LeePorter นะครับโดยผมลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับโดยเราจะพาทุกทุกท่านนะครับย้อนกลับไปชมแมตช์คลาสสิกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับโดยมีผมเป็นผู้บรรยายครับผมโดยเกมนี้นะครับเราไปดูกันเลยครับเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยทั้งสองเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดนออกนำไปก่อนทั้งสองเกมแต่สามารถพลิกกลับมาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เราไปดูครับว่าเกมวันนั้นจะเป็นอย่างไร มาแล้วนะครับมากันที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนนะครับเกมนี้นะครับที่เชลซีแฮมครับกับพบทีมเก่านะครับแล้วก็มีเกรนฮัตเดนครับพูดคุยเอาเลยซีเก้มาแล้วโยนเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย
And they've scored!
โด่งเข้ามาแล้วครับดีวิชาร์ดครับ
Ferdinand, there's no flag this time.
ลูกสองผ่านมาเป็นลิสเฟอร์ดินานด์โอ้โหเกมเร็วมากเลยนะครับเนี่
It's a goal! Les Ferdinand has drilled it in.
ย อ่าอาเลสนายินแล้วก็เป็นเป็นคริสเตียนซีเก้ครับคนที่เคยมาทำงานในเมืองไทยด้วยนะครับทำแป๊บๆเดียวก็กลับบ้านแล้วนะครับ
Christian Ziege unmarked.
สามศูนย์ ครับตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกนำไปแล้วในครึ่งเวลา
Tottenham in dreamland. They lead Manchester United at the break by three,
แรกนะครับผม นะฮะดีนริชาร์ดครับผู้
yes, three goals to nil.
ทำตัวแรกนะครับคริสเตียนซีเก้ลูกที่สามมา ครึ่งหลังเนี่ยวิโยนเข้าไปโยนเข้าไปผู้บง
Gary Neville, free to aim for.
เรียบร้อยแอนดี้โค
And one of them, Andrew Cole.
โอ้โหหัวมันเลยเบคแฮมโยนเข้ามาโยนเข้ามาเป็นไอ้
Block!
ใครไม่ได้สนไอ้โลลองบอลครับบงเข้ามาอีกแล้วตอนนี้ครับสาม
They've got another one blocked. Here's Silvestre well forward again.
สองเอ่อซิล เวส
Oh, Van Nistelrooy!
โยนเข้ามาโอ้โหลุ้นตาตานี้เป็นรอยครับตานี้เป็นรอยลอยโอ้โห
Manchester United
โบงลูกนี้สวยงาม
have turned things around at White Hart Lane quite magnificently.
โอ้โห สมหน้าชาวดัชหน้ามา ยิงลูกนี้เท้าซ้ายใครเหมือนซินเวสไม่ใช่เวรอนครับ
Veron!
เวรอนยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้โหตอนนี้แมนยูครับ
Hats off to Manchester United. They can smile now.
กลับมาตีเสมอหรือยังหรือว่านำ แล้วไม่รู้ลูกนี้เบคแฮมยิงใส่ก้อยหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนมันเล่นรู้ได้ยังไง
A time to take it. Aim!
โอ้โห
If you give him that
เบคแฮมแล้วตอนนี้เป็นกัปตันทีมยิงลูกที่
type of time, the outcome is inevitable, as now is the result of the match.
ลูกที่เท่าไหร่ ลูกที่ห้าแล้วนะครับ สุดท้าย ครับเกมนี้แมนยูครับชนะ
The side that were three nil down are going to take
ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปห้าประตู ต่อสามครับ
three points away from White Hart Lane.
พลิกชนะได้อย่างสวยงามนะครับไปเกมหนึ่งครับเป็นเกมที่ที่ที่ไหนเอ่ยที่ที่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับปี สองพันแปด สองพันเก้า ครับคริสเตียโนโร
Certainly the title race is polarising towards an eleventh Premier League success here.
นัลโดครับตอนนั้นกำลังฮอต มากๆนะครับผม ไป ซอยเท้าทีที ลอยถี่เฉียด
Liverpool playing earlier on today. The pendulum has swung back towards Anfield
นะครับ ผมตอนนี้แมนยูออกจับมือกันแล้วตอนนั้นยังจับมือได้อยู่ ตอนนี้ถ้าเป็นโควิดจับไม่ได้นะครับสมัยนี้ไปลูกไปที่ใครครับเนี่ยเอ่อเลนนอนเลนนอนคืนมาที่ชอลูก้าโยนด้วยขวาโค้งโค้ง
for the time being at least.
หนึ่ง
Corluka's cross.
ไม่ได้ เป็นไงใครวะเนี่ย
Oh, and it was missed. It's bent!
เหมือนกันหมดเลยตรงนั้น อ๋อดาเรนเบนครับนาทียี่สิบเก้ายิงด้วยขวาเข้าไปลูกนี้ครับจากการทำพลาดกองหลังเลนนอนอีกแล้วโยกโยกโยก
Tottenham lead!
โยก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 เข้าไปให้แล้ว
Lennon skips round Evra. Another great ball as well.
เป็นโลโม ดริชยิงด้วยซ้าย
It's Luka Modric. It's two!
ลูกนี้แป๊กแน่นอนครับแต่ว่าก็เป็นประตูครับออกนำ
What a story at Old Trafford!
มาแล้วสามประตูเออสองศูนย์เซอร์เครียดมากครับเกมนี้ ดูนี่ได้บอลแทงเข้าไป ที่
Wave after wave of red pressure.
มันคาลิกโอ้โดนเรื่องเหตุโทษเป็นยังไงยังไงไม่โดนที่อะไรนะโดนขาไอ้สำนกขนาดนั้นมันจะโวยวายหาอะไรเราเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นผู้สังหารลูกนี้วิ่งมาแล้วก็ยิงกลางประตูเรียบร้อยครับแมนยูกลับมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งโรนัลโดรีบเอาบอลไปวางครับที่ห้าสิบเจ็ด
It's Carrick, it's Gomez. To restore a hope.
คาลิกได้บอลไปที่เอ่อ
Tottenham Hotspur have never beaten Manchester United in the Barclays Premier League here.
โรนัลโดไป บอลมาต๊อกโหเร็วมากไปที่เตเวส เตเวสแทงออกไปที่รูนี่รูนี่อยู่ด้านทางซ้ายตัดเข้า
Not yet. And United aren't about to let them here today.
มายิงด้วยขวาไม้ยิงได้ไหมยิงเขายิงมาเข้า
It's Rooney!
นาทีที่หกสิบเจ็ดเอ้ยลูนี่บอก come on man เก็บบอลมาเร็วโอ้โหเครียดครับคนนี้ชื่ออะไรวะ
เล็ดแนบ
เอ่อแรดแนบครับเป็นพ่อของแรดแนบอีกทีฮะตรงนี้เอ้ยมันหลอกลูกอะไรวะเนี่ยลูนี่ทางด้านซ้ายจะโยนให้ซ้ายไหมไม่โยนจะโยนหรือเปล่าเฮ้ยต้องมีใครโหม่งแน่เลยเฮ้ยเป็นเบอร์ตอมอ่ะเอ้าไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดครับนาทีที่หกสิบแปดถอดเสื้อโชว์กล้ามโยนขว้างทิ้งไปเลย ลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามแล้วครับแมนยูกลับมาแซง สามสองเบอร์บาตอฟได้บอลมาอีกแล้วแมนยูบุกตลอดโรนัลโดจี้เข้าไปด้วยขวาจี้ด้วยสับขาหลอกทีนึงชิปไปเสาสองเบลนี่จะยิงไม่ยิงจับบอลแปรแล้วบอลเข้าไหมชาลูก้าทำเข้าประตูตัวเองเอ้ยไม่ใช่ชาลูก้าเว้ยใครวะ ใครวะไม่รู้เหมือนกันเวโรนี่นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับโอ้มาอีกแล้วแมนยูบุกอย่างโอ้โหต่อเนื่องไปทางด้านซ้ายมันอยู่นี่ได้ทางซ้ายแล้วจี้เข้ามาด้วยขวาด้วยขวาหยอดไปที่เบอร์บาตอฟมงมงใส่มือประตูโดนตรงหลังเฮ้ยใครวะเจมส์จีนะโซ่ห้าหลาโอ้โหเรียบร้อยเบอร์บาตอฟเขี่ยเข้าไปครับเป็นสี่หรือห้าวะเนี่ยห้าหรือยังห้าแล้วครับโอ้โหเซอร์ยิ้มเลยจากที่เครียดในครึ่งแรกนี่ก็เป็นแมตช์คลาสสิกทั้งสองแมตช์นะครับที่แมนยูโดนนำนะครับแล้วก็กลับมาพลิกแซงชนะได้อย่างเหลือเชื่อนะครับโดยยิงท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปท่วมท้นสิบประตูทั้งสองเกม
ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากเอ่อกูเองนะครับแล้วก็เสื้อข้างในไม่มีครับผมก็ขอบคุณมากแล้วก็สปอนเซอร์จะเข้าเข้าได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ LeePorter รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับแมตช์คลาสสิกในพรีเมียร์ลีกโดยผมเป็นผู้บรรยายครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะ
ยังไงกัน อืมครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วยล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม